And watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดี <coughs> พ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHMgamer นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม GTA San นะครับผมก็ มีน้องขอมาเยอะแยะมากมายครับวันนี้มาอยู่กับ mod อีกแล้วนะ mod ตามเคยนะ mod ที่แม่ง แคสอยู่นั่นแหละมีคนบอกพี่ mod ให้หน่อย จัดไปครับแล้วเดี๋ยวนะฮะตอนนี้ผมก็จะกำลังหานี่ตรงนี้ สถานที่ เกิดของ mod นี้นะครับผม mod นี้ก็คือ mod Freddy krueger นะฮะหรือว่าไอ้นิ้วเขมือบนะครับนิ้วเขมือบหนังในตำนานนะครับ ใครที่เคยเล่นเคยดูหนังนะฮะ Freddy krueger นะครับผมหรือว่า หนังเรื่องนิ้วเขมือบนะหนังเก่าๆแหละฮะมันเป็นหนังยุคเก่าหนังแนวฆาตกรรมยุคเก่านะฮะก็เป็นที่ฮิตฮอตอยู่พอสมควรนะโอเค ตอนนี้ผมก็ใส่สูทแค่ตำรวจไม่จับนะฮะอมตะก็ไม่มีนะฮะ เจนก็ไม่ เลือดลดอยู่เหมือนเดิมนะครับผมลูกกระสุนก็ไม่จำเป็นนะเพราะว่าเรา เล่นจบเกมแล้วฮะเราสามารถใช้กระสุนแบบไม่จำกัดนะฮะ โอเคชนไปเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะลง Minecraft นะครับผม part ที่ 4 นะฮะ Minecraft Adventure นะฮะหมดเอาชีวิตรอดนะครับ เราต้องขี่ไปเรื่อยๆครับผมเป็นคนที่ไม่ตัดคลิปอยู่แล้วนะคะเท่าที่รู้กันอยู่นะ ขี่แบบ real life ครับขี่แบบ live stream นะฮะ stream แบบไม่ตัดคลิปครับผมเป็นคนอย่างนั้นแหละ เหินฟ้า สภาพนี้ รอดมาได้ยังไงวะเนี่ย รอดมาจนจบเกมได้ยังไงวะเนี่ย ขอปรับ option ก่อนนะเพลงมันดังเสียงมันดังไปนิดนึงนะฮะ กราฟิกนะฮะ ไปลุยต่อฮะ ผมขอปิด radio เลย radio active นะฮะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับลิขสิทธิ์ เนื่องจากค่ายเพลงแม่งกวนตีนครับผมเนื่องจากคลิปมีคลิปเก่าๆมาที่มันยังเมื่อก่อนที่มันยังไม่ขึ้นหมื่นวิวนะฮะ พอสักพักมันขึ้นหมื่นวิวปุ๊บนะฮะ ค่ายเพลงแม่งเล่นกูเลยครับประมาณนั้นเลยนะฮะ ประมาณนั้นเลยนะครับก็แบบอยู่ดีๆเมื่อก่อนมันไม่มีลิขสิทธิ์ครับคลิปนี้มันไม่มีลิขสิทธิ์เลยนะฮะ แต่สักพักหนึ่งนะครับผมขึ้นหมื่นวิวคนดูเยอะนะครับ ค่ายเพลงแม่งจัดหนักเลยครับขึ้นมาเลยลิขสิทธิ์นี้ตรงนี้ตรงนี้กี่วินาทีนะฮะเพลงนั้นเพลงนี้นะฮะ ยกตัวอย่างเนียนแคทครับผมเพลงนี้แหละฮะแล้วก็เพลงในคลิป DJ รถบัมครับลิขสิทธิ์เยอะมากนะฮะ ประมาณนั้น ขี่ไปเรื่อยๆกันครับโอ้ยนี่ฮะความเกรียนของเกม GTA ฮะคนขับรถมันไม่ค่อยมีมารยาทสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ผมกะว่าจะทำ ไอ้นี่GTA ออนไลน์นะฮะ GTA San นะครับไม่ GTA V GTA V เล่นไม่ไหวครับคอมกากอยู่นะฮะ ถ้าเกิดจะให้คอมโหดกว่านี้ก็ต้องไปอัพขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับพอเล่น Resident Evil ได้นะฮะแต่เล่นพวก GTA V ไม่ไหวจริงๆครับ แม่งหนักมากแม่งหน่วงมากครับ GTA V เนี่ยแบบ โหกราฟิกต้องขั้นเทพครับคอมนี่สุดยอดนะฮะ ก็จะเล่น MTA นะฮะเซิร์ฟซิส2หรือไม่ก็ อะไรดีอะ GTA นี่อยากให้กลับมา cast ใช่ไหมครับไม่ก็ cast DC หรือไม่ก็เซิร์ฟ Altis Life ของGTA ภาคนี้นะฮะ หรือไม่ก็นี้เลยฮะ อันเนี้ย Minecraft ต่อไปเรื่อยๆฮะ ไม่มีอะไร cast ก็ cast Minecraft นะฮะ มันกระตุกจังเลยครับรู้สึกว่า Display นะฮะขอ Subtitle ด้วยนะ Medium ก็ไม่แคลกนี่วะ แต่มันแหลกตรงควันนี่แหละครับเนี่ยฮะตรงหมอกเนี่ยฮะเนี่ยตรงถ้าเกิดเราวิ่งลงบนหมอกปุ๊บเนี่ย frame rate ตกเลยนะฮะ เอ๊ะทำไมมันติด รถคันนี้ไม่มีแรงขึ้นเขาอะเท่าที่ดูมาวิ่งตามถนนจะเร็วมากกว่า โอเคฮะเราต้องค่อยๆขี่กันไปครับอีกไกลสักเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวรถคันนี้ก็จะระเบิดแล้วนะครับไม่ใช่นะครับ รถคันนี้ก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางของเรานะฮะ เชี่ยวชาญชำนาญและช่ำชองในการขี่รถครับมีทุกคนบอกพี่ขี่รถเก่งจุงเบยนะฮะนี่ไงฮะเก่ง เสยต้นไม้ไปหนึ่งทีนะฮะ โชว์ความเก่งให้โลกรู้ครับ อาจจะไกลนิดหน่อยฮะ ผ่าน ฟาร์ม for you right นะ Stardew Valley นะฮะ Stardew Valley อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ชนเข้าไปกำแพงเนี่ยนะ รถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะรถเกี่ยวนวดข้าวอย่าเข้าไปตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะไม่มีทางออกฮะ โอ้โหยังมาลอดอุโมงค์ฮะผมเป็นคอนเนตโต้นะครับผมไม่ใช่วอลนะครับคอนเนตโต้รู้จักไหมครับ คอนเนตโต้ อะไรฟะเนี่ยทำไมมันชนอย่างเดียวเลย รถคันนี้รู้สึกจะขี่ยากนิดนึงฮะ ไม่ ผมรู้แล้วทำยังไงดี ปรับกราฟิกลงนิดหน่อยครับ กระตุกครับ โอเคฮะเรียบร้อยฮะ หาย lag เลยฮะ โลนี่แบบรู้สึกลื่นขึ้นเลยเยอะแยะเยอะแยะนะฮะ ไปลงฮะเหินฟ้าครับ สุดยอดจริงๆ9 บาทครับไม่คุ้มครับ <laughs> รถอะไรวะเนี่ยรถไต่ผนัง รถไต่ถังรถไต่ผนังครับโอ้ ขี่ไปเรื่อยๆครับ สักพักก็จะระเบิดนะฮะรถเรา โอ้ my god ขึ้นตรงนี้แม่งเลยเอา what จะระเบิดแล้วเกือบระเบิด นะฮะเปิดไปเรียบร้อยนะฮะรถเรา เอาไงดีครับ ไปไม่ถึงแน่นอนเลยจุดหมายปลายทาง เอารถในนี้แล้วกันฮะ มาปล้นนะมาปล้น เนี่ยสถานที่จอดรถครับแต่ไม่มีคนอยู่คุณคิดว่ามันแปลกๆไหมเกมนี้ ผมว่ามันแปลกนะ แล้วมีอีกหลายที่ที่มันแบบทำให้หลอนนะครับเกมนี้มันหลอนนะคุณ มันทำให้พวกเราแบบ จำจดจำตาตึง Easter egg ในเกมนี้ได้เยอะหลายๆ Easter egg นะฮะ จริงๆโอ้โหเบรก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 เกือบลงนะเกือบลง Easter egg ในเกมนี้มันสุดยอดจริงๆฮะ ทำให้ผมหลอนไปแบบ หลายๆเรื่องใน GTA นะฮะเราก็ควรจดจำนะเพราะว่ามันเป็นเกม Open World ยุคแรกๆนะฮะ Star นี่ทำมาได้ดีนะผมว่าเกมค่าย Rockstar นี่แม่งดีดีทุกเกม แล้วกูขับรถอะไรของกูวะเนี่ย เมาเหมือนคนเมาขับรถ โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปถึง หน้าหมู่บ้านที่ Freddy krueger อยู่ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคครับผมมาถึงหมู่บ้านแล้วนะฮะแต่ไม่ใช่หมู่บ้านตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือสถานีตำรวจนะโอ้ตำรวจไล่จับโจรนะปรากฏการณ์ครับ เราต้องขี่ไปอีกนิดนึงอ้อนี่ผมขอแวะก่อน นี่ครับผม ปั๊มแก๊สโซ่นะไม่ใช่เอสโซ่นะฮะ มีคนบอกว่าพี่ปั๊มน้ำมันตรงนี้เหมือน ปั๊มในประเทศไทยเลยเอสโซมันเป็นแก๊สโซ่นะครับไม่ใช่เอสโซ แม่ พาผมหลอนไปด้วยเลยผมกลับมาดูคลิปตัวเองเอ้าเห็นโซโซเอสโซเหรอผมพอมาดูอีกทีแก๊สโซครับ ถึงแล้วฮะสถานที่ ตรงนี้ฮะฟาร์มตรงนี้ฮะ Red Country นะฮะ ตรงนี้นะครับนี่ฮะนี่เลยมาให้ถูกๆนะฮะ เราจอดรถลงตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ จอดรถเลยฮะ แล้วก็เดินขึ้นไปเลยครับ ตรงนี้นะฮะ Freddy Krueger shit is Freddy Krueger kill Freddy I gonna kill you fuck you damn motherfucker นะ CJ นะฮะ ไหนเอ่ย Freddy Krueger มาแล้วฮะวิ่งมาแต่ไกลเลยครับเขาคนนี้นะฮะ mod นี้เดี๋ยวดูกันนะว่า Freddy krueger ฆ่าได้ไหมฮะ ประวัติ Freddy krueger นะครับผมจะเล่าคร่าวๆคือเขาโดนไฟลวกตายนะแต่ไม่รู้ว่าเขาโกรธแค้นอะไรถึงเข้าไปฆ่าคนในความฝันนะเขาฆ่าคนได้เฉพาะในความฝันนะเขามีตัวตนได้เฉพาะในฝันแค่นั้นนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เอ้าตายเลยเหรอ ผมยิงเขาแป๊บเดียวเขาตายเลยฮะ มันตายง่ายไปไหมบางที น่าสงสารเขานะครับ โอเคนะ mod นี้แม่ง mod นี้ขี่รถมาตั้งนานแล้วก็บ่นมาตั้งนานนะใครที่อยากให้ผม cast mod อะไรนะ mod บาง mod ก็ไม่สามารถที่จะ cast ลงได้นะเนื่องจาก GTA แม่งเดี๋ยวนี้มันคือยังไงครับคือ mod มันทำให้ เกมหลุดนะแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้ GTA เวอร์ชันอะไรในการเล่นนะฮะ โอเคครับผมในยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามมารับชมนะ Freddy krueger ตายง่ายมากครับผมขอไปดูศพใกล้ๆกันดีกว่า ขอบคุณที่ตามมารับชมนะฮะใครที่ดูมาถึงตอนจบนี่ก็อาจจะแบบอาจจะเซอร์ไพรส์มากตายง่ายจุงเบยอะไรอย่างงี้ฮะ เอ้ยศพหายไปแล้วฮะ นี่นะฮะ โอเคครับผมใครที่ติดตามมารับชมมาถึงตอนนี้ก็ขอให้ติดตามตลอดไปนะฮะขอบคุณที่ ดูนะฮะดูจนจบจริงๆนะคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะกลับมา cast GTA นะนานๆ cast ทีนะ GTA มันไม่ค่อยมีอะไรให้ cast แล้วนะฮะ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายนะครับจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย